จ้า
นี่สวัสดีจ้าจ้าย
ได้ยินชัดเจนบ่
จ้าได้ยินจ้าได้ยินข่อยบ่นี่
ค่ะ ได้ยินชัดเจนชัดเจนจ้ะ
จ้า
เอาว่าจั่งใดฝันดีหลังจากเลขลงเลขไปแล้ว
เอา อันมื้อนั้นปล่อยเด็กกับเจ้าไปแล้วแม่นบ่
จ้า
ตกคืนมาข่อยจมปากจมคอหาหน้าผู้ชายข่อยที่ตาย
จ้า
ยุคที่มันติดกันนี่ล่ะเพราะว่าหน้าหน้าเอ้ยอั่นเจ้าฮู้บ่ลูกเมียเจ้าขายเรือนขายซ่านที่หนีไปเมืองนอกเมืองนาไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วแต่บัดทีนี้เขาก็เฮ็ดกำแพงค้ำกับเรือนนิดไว้กลายเป็นเรือนนิดแคบไปเลยเจ้าไปอยู่ไสมาผมบ่มาบอกเลขบอกเบอร์แหน่อันน้ำก็ท่วมนิดบ่มีข้าวกินข้อยว่าจั่งซี้เนาะข้อยจ่มไปดิ
จ้า จ้า
อันนั้นบ่มีข้าวกินถ้าบ่ถูกเลขก็สิบ่มีเงินซื้อข้าวกินข้อยว่าจั่งซี้เนาะแล้วข้อยก็หลับไปแหละตกคืนมาวังสิแจ้งนี่แหละข้อยสั่งนาฬิกาปลุกข้อยนี่ก็สั่งข้อยสิได้ถามเลขลาวอยู่ดอก
จ้า จ้า
เราบ่ใส่เสื้อผู้นี้เราบ่ใส่เสื้อ
จ้า จ้า
ใส่กางเกงยีนหิ้วข้าวเปลือกมาให้ข้อยกระสอบหนึ่งน่ะอันกูได้ยินว่ามึงจ่มบ่มีข้าวกินพะนะไอ้ตายฮู้ได้จั่งใด
จ้า
เอาข้าวเปลือกมาวางไว้เรือนข้อยกระสอบหนึ่งอยู่ข้างเสานี่แล้วเราเราเราฮู้พร้อมว่าทางเรือนเราติดกับข้อยเข้าบ่ได้แล้วเพราะเขาเอากำแพงกั้น
จ้า
เรามาเข้าประตูเรือนข้อยข้อยข้อยทุบกำแพงออกเฮ็ดเป็นประตูดิ
จ้า
สมัยแต่กี้ข้อยสิใช้ประตูนำลาวเข้าออกแม่นบ่บัดนี้ข้อยก็เลยทุบกำแพงหน้าบ้านข้อยเฮ็ดเป็นประตูแล้วก็หิ้วเขาแล้วบ่แบกใส่บ่านี่ตายแล้วหิ้วมา
จ้า อืม
เจ้าเห็นกระสอบที่เขาอันเอาข้าวใส่บ่แล้วเขาก็มัดจุกนั่นน่ะนั่นน่ะหิ้วเข้ามา
จ้า อืม
เอาวางไว้เสาเอากูให้มึงกระสอบหนึ่งข้าวเปลือกให้ไปสีกินพะนะมึงว่ามึงบ่มีข้าวกินพะนะ
จ้าอืม
แต่ข้อยเหลียวเบิ่งหน้าลาวหน้าหน้าผู้ใหม่แต่หุ่นสีผิวน่ะเป็นหน้าข้อย
อืม
ที่ตายเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้ว
โอ๊ย บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคติ
จากข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
รึบ้านเลขที่
มาที่นี่
หือ
ตอนข้อยมาอยู่ข้อยมาอยู่บ้านใหม่ๆน่ะเลาว่านิดมึงถามแม่ป้ามึงกันน่ะอยู่บ่ข้อยรู้ว่าเป็นเสียงลาวข้อยย้านข้อยหมูบลงเตียงว่าสิเว้าความเก่าให้ฟังข้อยหมูบลงเตียง
จ้า
นอนหมูบลงเตียงคือบ่เบิ่งหน้าลาวย้านเพราะเลาเป็นผีรู้ว่าเลาเป็นผี
จ้า
ทีนี้ก็เลยหรี่ตาเบิ่งลาวน่ะเลาบ่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงยีนอันแม่นหยังเจ้าอย่าพ้อแม่ป้าอิหยังกูอยากกินก้อยกุ้งพะนะ
จ้า
กับกูอยากได้เสื้อยีนพะนะเลาว่าดิสมัยนั้น
จ้า
ที่มันข้อยกลับมาอยู่ใหม่ๆเขาก็เลยว่าถ้าเจ้าอยากได้น่ะเจ้าบอกเลขข้อยก่อนข้อยจะสิบอกแม่ป้าหากุ้งไปก้อยให้เจ้ากินอีห่ามึงอยากได้เลขอยู่ติพะนะมึงมักอยู่ติพะนะ
จ้า
สี่สองเด้อพะนะบอกข้อยแหม
อืม อันนี้
แล้วข้อยก็บอกพี่บอกน้องข้อยบ่มีไผเชื่อจักคนออกสี่สองข้างล่างข้อยได้ผู้เดียวสองร้อยเงิน้ได้ตาย
โอ อันนี้ช่วงใหม่ใหม่ที่เลาตายแม่นบ่ เลามาบอกอะ
แม่นแม่นแล้วข้อยกลับมาอยู่บ้านนี่ปีนี้ปีที่เก้าแล้วข้อยกลับมาอยู่บ้าน
จ้ะ
แล้วข้อยบ่เคยฝันเห็นลาวจักเที่ยข้อยจมปากจมคอก็บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยมีคืนก่อนนั่นน่ะที่ที่ฝันปล่อยเลขเก้าสามห้าไปแล้วตกคืนมาข้อยนอนจมปากจมคอ
ฝัน
ฝันแหม
อืม ว่าเลาเอาข้าว
ฮู้ได้จั่งใด ข่อยบ่มีข้าวกินเพราะข้าวอยู่ในเรือนข่อยเหลือแค่สามสอบน้ำมันท่วมเนาะ
จ้า อั่น คันแม่นว่าบ่ตื่นก่อนนี่เพิ่นสิบอกเลขบอกเบอร์เดะอยู่เดะเนาะ
ข่อยสิถามเลาต่อเพราะข่อยมักเลขข่อยก็สิถามต่อแล้วข่อยคิดว่านะเลาก็หิ้วกระสอบข้าวเข้ามาในเรือนข่อยเลยนี่มาวางไว้หม้องเสานี่อยู่หน้าบ้านนี่เสาอยู่หน้าบ้าน
อืม เขา จ้า เอามาให้กระสอบหนึ่งแม่นบ่
เออข้าวเปลือกน่ะข่อยเลยว่ามันสิเป็นตัวได้เขาว่าข้าวก็เก้า
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโหกูสิบ้าอีกแล้วงวดว่างหั้นก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ตรงกับบ้านเลขที่อีกแล้วติ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้า
แม่น
เลาเอาเข้ามาให้ในบ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งเก้า มันสิออก
เอ้ากูกูเอามาให้มึงกระสอบหนึ่งมึงเอาไปสีกินกูว่ากูได้ยินว่ามึงจ่มบ่มีข้าวกินพะนะก็น่าข่อยคักๆว่าซั่นถ้าว่าจั่งซี้
อืม น้าผู้เสียไปแล้วแม่นบ่นี่ แต่โดนแล้ว
แม่นแม่นผู้ชายเสียไปเนี่ย
อืม
โตเลาก็มักเลขมักเบอร์ที่สุดเลยเดะ
จ้า ก็คือสิอยากให้โชคให้หมานเนาะ
เออแต่เลาซื่อบ่ได้มั้งเนาะคือเลาตายไปโดนแล้วแหมโดนปีแล้วแหมสิบกว่าปีแล้วเนาะไอ้ตาย
หรือ จ้า ตีเป็นเลขนี่สิตีเป็นบ้านเลขที่บ่ ฝันย้ำ ถือว่าฝันย้ำบ่เถาะ
อันข่อยว่าข้าวก็เก้ากระสอบหนึ่งข่อยว่าหนึ่งเก้า
อืม หนึ่งเก้า ตรงกับบ้านเลขที่
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วเลยบอกให้ซุมพี่ซุมน้องฟังมือเขาถือมันต้องหาหนึ่งเก้าข่อยเลยว่าบ่บ่บ่เอาสามโตข่อยสิว่าสิบเก้าข้างล่างคักๆเลาหิ้วมาให้วางแมะไว้ข้างเสานี่
อืม ไปใต้ล่างบ้าน
วางไว้เสาหน้าบ้านข่อยนี่
โอ้ บ้านเลขที่คักคัก เก้าอีกแท้แท้ หนึ่งหก แล้วก็สิออก หนึ่งเก้า อืม ถือว่าเพิ่นมาย้ำเดะเนาะ เพราะว่าเราลงตัวเลขไปแหม ลงตัวเลขไปแล้วแหม เก้าสามห้า
แม่นแม่น
อืม
หรือตีอีกนัยหนึ่งรึเลขเราเข้ารึจั่งใดเพิ่นเอาข้าวเปลือกมาให้เรา
แม่น เลขเราลงไปเข้าแล้วบ่ เก้าสามห้าแหม สามห้าห้าสามนี่แหม
แม่นแต่จั่งใดก็ต้องมีเก้าหนึ่งไว้ตายจากข่อยข่อยเลยมักเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วข่อยไปเปลี่ยนเก้าสามห้าออกเขาเอามาให้ข่อยมันบ่มีเก้าสามห้าเดี๋ยวข่อยสิไปหาเอาใหม่เก้าสามห้าลอตเตอรี่
เอาหนึ่งเก้า
ข่อยก็เลยเอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วเว้าให้ผู้ใดฟังเขาก็ว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วเขาก็สอบหนึ่งตีง่ายๆนี่ค่ะ
แม่น แล้วก็บ้าน บ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าเนาะ
แม่นมันก็ตรงกัน
โอ๊ย มันบ่ออก งวดว่างหั้นมันกลับหัวออก หนึ่งหก งวดนี้มันสิออก หนึ่งเก้า บ้านเลขที่ละล่าง
สาธุน้อยตายเนาะข้อยก็ย้านเอฟ
เป็นหยังบุญเนาะ
ซี ว่าข้อย
จ้า เอ้า น้องเอิร์ธบ่บอกเลขอีกติงวดนี้
ทันได้พ้อทันได้พ้อเดี๋ยวพ้อก่อนสิถาม
โอ๊ย ถ้าเลาจั่งใดก็ ค่าเลาบอกอีก เสียดายหลาย หนึ่งเก้า เลาออก หนึ่งหก โอ๊ย เสียดาย เสียดาย เลาก็แม่นอยู่เนาะ
แม่นจ้า
อืม เอาจั่งใดก็ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้เด้อ ให้โชคๆหมานๆรอน้องเอิร์ธเด้อคันน้อง
จ้าจ้า หาลอตเตอรี่ไว้โลดเด้อ เอฟ ซี เอ้ยสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดค่าเทียมันมาเนาะเลาหิ้วข้าวมาให้กระสอบหนึ่งแหม
แม่นอยู่ แม่นจ้ะ แม่นอยู่
เสื้อบ่ใส่ใส่แต่กางเกง อันหุ่นหุ่นเฮินคือลาวหมดน้ำเสียงคือลาวหมดแต่ว่าข้อยเหลียวเบิ่งหน้าน่ะเป็นหน้าผู้ใหม่คือเลาตายไปโดนเลาไปเกิดเป็นผู้ใหม่แล้วคือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
อืม อืม แฝง แฝงมาได้เบิดนั่นล่ะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้เบิดน่ะ เพิ่นบ่ได้แม่นคือคนคือเราเนาะ อืม ค่าเพิ่นให้โชคให้หมาน
จ้าเอาเอาหิ้วมาให้กระสอบหนึ่งเอากูเอาข้าวเปลือกให้มึงไปตีทิ้งกระสอบ
คันได้ของได้สิ่งได้ของอะนะ เลขให้ก็สิถูกแล้ว สามห้าอย่าทิ้งเด้อ เก้าสามห้าห้ามทิ้งห้ามปะ
จ้าจ้าข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะบ่ถิ้มดอกข้อยสิซื้อเก้าสามห้ากับสิบเก้านี่แหละ
อืม คิด คิด คิดว่าเลขเข้าแล้วล่ะ เพราะว่าได้ข้าวแหม เพิ่นเอาข้าวมาให้กับบ้านเลขที่สิบเก้า อืมลองเบิ่งว่าสิฝันย้ำหยังอีก
แม่น
ถ้าได้ ได้สลากกินแบ่งมาแล้ว ลองเสี่ยงแหน่เด้อ ค่าฝันหยัง
จ้าตัวมือว่าเราสิฝันหยังอีกบ่เด้อ
แม่น แม่น แล้วก็จอบเลขน้องเอิร์ธนำเด้อเอาตามนี้จ้ะ
จ้าจ้าแค่นี้เด้อจ้า
เอาจั่งใดก็ทักทายมาเด้อ
จ้า
คันน้องเอิร์ธบอก จ้าจ้า
จ้า
จ้า จ้า หวัดดีค่ะ เอาค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขหลังจากที่เพิ่นปล่อยเลขชุดนี้ละจ้ะ อันนี้ที่เพิ่นปล่อยไปได้อจ้ะ เพิ่นมาฝัน เพิ่นมาฝันว่าน้าที่เพิ่นที่ตายไปแล้วแบกข้าวมาให้กระสอบหนึ่งเป็นข้าวเปลือก มาให้เราอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเก้า ว่าแม่นหนึ่งเก้ามันสิมาอีกบ่พี่น้อง ซ้ำเพิ่นฝันย้ำเด้ หลังจากที่เพิ่นลงลงเลขไปแล้ว ก็คือผู้ที่ตายเนี่ยแบกข้าวสารมาให้ เออ แบกข้าวเปียกมาให้เรากระสอบหนึ่งมาวางไว้หน้าบ้าน เอาข้าวมาให้พะนะ หรือว่าเลขเข้าแล้ว แต่ที่เราลงคลิปไปเนาะพี่น้องคะ หลังจากที่เราฝันว่ามีผู้หญิงสองคนมาซื้ออันที่เราขายของอยู่ตลาดในราคาสามสิบห้าบาท เราบอกไปว่าถูกแล้วละสามสิบห้า แต่ผู้หญิงสองคนนั้นบอกว่าแพง เพิ่นก็เลยตีเป็นผู้หญิงสองคนเป็นสองสี่ อันนี้ฝันต่องวด อันนี้เลขวิ่งเพิ่นเด้องวดว่างหันเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าหกกับหนึ่ง หนึ่งหกกอดคอกันมา นี่งวดนี้เพิ่นให้สามตัวเดียว อันนี้คลิปต่องวด หลังจากลงคลิปนี้แล้ว มาฝันนี่ ฝันว่าน้าที่ตายไปแล้วแบกข้าวมาให้พี่น้องจ้า แบกกระสอบข้าวเปียกมาให้หรือว่าเลขเข้าแล้ว แต่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเด้อเพิ่นมักแฮง งวดว่างหันเพิ่นก็ฝันแต่หนึ่งเก้านี่ล่ะพี่น้อง มันออกหนึ่งหก หรืองวดนี้มันสิมาหนึ่งเก้า เอาค่ะ แนวทางความฝันกะถือว่าฝันย้ำแล้ว อย่าลืมเด้อค่ะว่า เอฟ ซี ร้อยเอ็ดเพิ่นฝันแม่นอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ จับทางให้ถูกจ้ะ คลิปนี้ก็หนึ่งเก้า อันนี้ต่องวดสามห้า นี่หนึ่งเก้า หรือผู้ใดสิตีว่าจังไดก็เม่นใต้คลิปมาแน่ค่ะ กะย้ำเด้อแนวทางมีเขามีหลุดจ้า ความฝันผู้ใดมักกะจัดได้จ้ะ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่หูสู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า